ก็ขอสวัสดีครับ FC เบิร์ดสุผู้สุคนท่านผู้ชม ทางช่องบ้านสามโคกเข้านะครับ มื้อนี้นะครับจะพาเดินทางนะครับเดินทางไกลกัน พูดนะครับลงไปทาง อีสานตอนล่างๆพุ่นละทางโคราชนะครับ มีงานดีๆนะครับมื้อนี้มีงานดีๆมงคลสมรส ไปหาลูกไผ่หลานไผ่ไปสละ นะครับใส่ปีใหม่พอดีนะครับ มีโชค ได้รับสัตว์สองเท่าเข้าบ้านเข้าซองตัว คนโชคดีปีใหม่ครับ ไปนำกันหลายคนนะครับไปนำกันหลายผู้หลายคน ประมาณ30กว่าคนพุ่นละ รถ 3-4 คันพุ่นละเนาะพี่น้อง ผู้ไปฮอดผู้ไปก่อนแล้วก็มี ไปพูนแต่ ทุ่ม2 ทุ่มพุ่น นอนบ่หลับว่าซั่นดีใจสิได้หลานไผ่สิได้ลูกไผ่ บ่นอนละไปนำทางเรื่อยๆว่าซั่นว่า ผู้ไปก่อนก็ไปผู้นำก้นไปก็ไปพ้อกันที่พุ่นละครับตอนเช้าพุ่นละ อยู่จุดหมายปลายทางก็ทาง อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ไปครับกำลังเดินทางช่วงนี้ ไกลแล้วครับไกลแล้วระยะทางก็300 400กิโล400 500กิโลเนาะ บนของไกล ขี่รถก็หลายชั่วโมง 5-6 ชั่วโมง ช่วงนี้ก็ถึงปั๊ม พักผ่อนกัน ยืดเส้นยืดเอ็นเบียดแอวกันจักหน่อย คาดว่าสิบ่ฮอดประมาณบ่ถึง1 โมงหรอกเนาะ อำเภอประทายก็ได้ ไกลจอจันเข้ามาละไปครับ ไป ร่วมงานนำกันทุกคน อย่าลืมฝากช่องเฮาบ้านสามโคกนะครับทาง YouTube และทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับมีคลิปดีๆก็จะนำเสนอ ต่อพี่ต่อน้องต่อ FC ทุกท่านมันได้รับชมกัน ครับตรงนี้เขาก็ฮอดแล้วนะครับฮอดบริเวณบ้านงานละ
บ่ตายง่ายบ่
โอ้ผู้มาฮอดก่อนคือสิไข่เนาะนั่งฟิงไฟคือสิอุ่น ไปหลายเติบเรามาฮอดที่หลังนี่ติ เสียเปรียบแล้วบ่มาฮอดที่หลัง มาฮอดก่อนก็สิไข่แล้วแม่นั่งฟิงไฟถ่าอยู่จน อุ่นเบิดแล้วตัวนี้ อ้อมกองไฟล้นควนอยู่เว้ย โอ้ยเสียดายมาแต่หัวค่ำพุ่นเว้ยเนาะ
ถามมันอยู่แห่เอียงเฮ็ดเอียง อยู่ทางวัดด่าน
มาทางไกลออกนะ คนใกล้ๆเว้ย
โอ้มาแต่ไกลดิ FC เพิ่นหา FC ไก่ขนาดนี้เลย เออนั่นข้างหลังนั่นไหม เออเจ้าเดี๋ยวขึ้นเด้อหั่น เออ เดี๋ยวข้างหลัง เบิ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหอดก็เลี้ยวเบิ่งคนกัน เออคันบ่คักก็มาข้างหน้าอีกเด้อ
โอ้ยมื้อนี้เอาเบิดมื้อ
ที่ก็ได้ จูดเอารวดบ่จูดก็ได้ ยกไฟรวดหน่อยก็ได้ อันนี้เขาอยากความเลย เอายังออก เอายังออกเพิ่นเอายา น้ำมัน น้องก็แล้วดิ
เออเนี่ยเออแม่น่ะ
เอารวดเอารวด โอ้ยบ่แม่นนี่เลย มันบ่ห่างหรอบ่อีนะ
กระบาลบอกกูเจ๊ แล้วเขาเขาใจเดียว
แต่ครึ่งกับบ้านในครึ่ง
มันสิกาย
มันสิกายจังได๋มันสิกายอยู่นี่น่ะ
โอ้เพิ่นไปหาหน่อกล้วยมาให้
แม่นเพิ่นไปเอาหน่อกล้วยอยู่นี่ ความหมอเพิ่มเพิ่นน่ะเพิ่นให้เฮาเข้าทางใด
เขาทางป้าแล้วก็บ่มาทางพี่
เพิ่นให้เฮาเข้าทางใดก็ถามเพิ่น
เขานั่งแต่เว้นตกมาแต่เว้นออก คุณน่ะออกไปทางนอกพุ่นเด้อ เออไปอยู่ทางพุ่นสักวันไม่ใหญ่ออกไปทางพุ่นเด้อ เออออกมาทางทิศตะวันตกมาทางทิศตะวันออกมื้อนี้พอมาเพิ่นว่า เออเลิก ย่ำมาดีมื้อนี้นะครับ เอาไปสักวันออกไปข้างนอกเด้อ เอาปู่ย่าทั้งหลายแหละออกไปข้างนอกสักวันพี่น้องออกไปข้างนอกเตรียมการไปตั้งเวทีขบวนแห่เฮาจะพุ่น ได้เวลาเฮาแล้วค่อยเข้ามาไปม่วนกันจะพุ่นสักวัน เรายาว่าปิ้งขนออกไปเด้อพี่น้องเด้อขนออกไปถ้ามันมีเรามียามันบ่ได้เด้อ ขนออกไป เออแม่เจ้าภาพเด้อพี่น้องทั้งบ้านดิ ไปนำกัน ออกไปนำกันพาลูกพาหลานไปสักวัน ไปเลยหมู่เจ้าเป็นเจ้าของที่
พอดีแล้ว3 โมง ตอนนี้ละพอดี3 โมง มามามาพอดีกับโอ้
พอดีแล้วบ่
โอ้โหโอ้โห
เพิ่นว่า3 โมง เด้อเด้อเอาไปที่ที่เพิ่นให้เรา เล่นกันซะก่อน สิฟ้าไปยังบุญบ้านเฮา มาฮอดนี่จอดซะก่อนเด้อ จอดซะก่อน คันเพิ่นบ่จ้างเฮาบ่เข้าบ้าน
ต้องเสียค่า ต้องเสียค่าเข้ามาบ้านเด้
นั่น เอ้า อีแม่ใหญ่คือคักแท้เนาะบ้านนี้ โอ้ โอ้ คักแล้วแม่ใหญ่บ้านนี้ เอ้า อย่าฟ้าวเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปคาประตู คาประตู น่าอายเพิ่น อย่าฟ้าวเข้าไป ยาวอยู่นี่ซะก่อนเฮา โอ้ย บ่มีน้ำมีในมาให้หางเครื่องได้บ่ คือส่งแห้งส่งแล้งแต่เนาะมาทางพี้ ทางหนองคายฝนก็ตกดีแท้ ทางโคราชเฮาบ่มีฟ้ามีฝน บ่มีน้ำมีในบ่ คือส่งคอแห้งแต่เนาะบาดนี้เนาะ ไปเอามาแม่ คันบ่มีมาให้ ห้วย หมู่ข่อยสิกลับคืนนี้ดิ ไปหาแนวมาแม่ รองคอซะแม่ มีหยังขนมาตัว บาดนี้ไปขนมา ขนมาพี่น้อง เพราะว่าซั่น คันคอแห้งแล้วนี่มันเว้าบ่ได้ เข้าไปบ่ได้ หมู่เจ้าบ่ได้ คาประตูนี่นี่ ไปหาแนวมา ไปหาแนวมาซะก่อน อย่าฟ้าวเข้าไปเด้อเฮา ได้เวลาค่อยเข้าไป คันเพิ่นบ่มาจ้างเฮาบ่เข้าไป คันเพิ่นมาจ้างเฮาแล้วค่อยเข้าไป เฮาจ้างหลายกว่าเพิ่นนี่ อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวเข้าไป ฟ้อนอยู่นี่ซะก่อน ให้เพิ่นมาจ้างเฮาค่อยเข้าไป พี่น้องม่วนกันไป โอ้ ช่วงสิม่วนไปหนาอยู่พี่น้อง โอ้ สปอร์ตทางฝั่งจังซี่แม่ ฮะ นั่นคือตัวเฮา เฮามาหากันความสัมพันธ์ของเฮา นั่นพูดน่ะ เอาไปไงเลย พูด เราบ่เคยฟ้อนจักเทื่อ เราไปเห็นลูกไฟน้ำพีแล้วเราดีใจ พูดน่ะ ถือสองขวดสามขวด โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณท่านเจ้าภาพหลายๆ เด้อบัดนี้ อย่าฟ้าวเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้อนุญาตอยู่ บ่ทันได้อนุญาตอยู่ เปิดการเปิด ยาวพี่น้องยาว เอาอยู่นี่สักวันเฮาจะฟ้าวเข้าไป เพราะว่าบ่ทันถึงเวลาเฮาก็อยู่นี่สักวัน ได้เวลา
กาขันหมากมาเลยนะ ขันหมากขันเงินนะ เขาก็กาจัดเจ้าบ่าว
แม่เฒ่า ถือโทรศัพท์ ซักนะ ซักหาเด้ ซัก บ่แล้ว บ่แล้ว มันจะหลอนเด้อเดียว
แม่ใหญ่เบอร์เจ้าเสียน้ำเงินน่ะมา
ถ้าเกินมันเอาคืน ถ้าขาดบ่เป็นหยัง คือบ่แพ้แบบนี้
เอิ้นมันมาหยังแม่ มันสิมาเว้าหัวเฮา นั่นนี่มันเฮ็ดไปได้ดีแล้ว
บัดนี้ตั้งต้องหันมาเป็นไฟตั้งบน บัดนี้ขอเป็นไฟข้างนี้เด้อ โอ้ย เงินแสนเดียวมึงไปเฮ็ดสวย มาเลยเด้อค่ะ มาเลยเด้อ เจ้าสาวค่ะ
แขน เออ เพิ่นนี่คักๆ เลยบัดนี้ คุณเนาะ ฮะ
แป้งจุ่ม
เอาผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทั้งที่ละเป็นผู้ชี้แนะแนวทาง ลูกเต้าลูกหลานท่านน้องใต้ก็ดีเฮ็ดตามพ่อตามแม่ทั้งที่ละประเพณีทางบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะช่วงนี้ก็ให้ทางพ่อตาภาพเราเป็นพิธีกรไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ช่อง YouTube มาจากบึงกาฬวันนี้เดินทางมาไกล จากบึงกาฬเฮาพี่น้องมาเข้าโทรทัศน์นำกันมาเข้าช่อง YouTube นำกันเบิ่งนำกันเราทักเห็นแม่ใหญ่นี่เนาะ ซุมอื่นอันนี้โอ้ยบ่เป็นท่าใครจะเตือนไม่ใหญ่นั่นล่ะเรา หลานเรา ช่วงนี้ก็ทางอดีตทางท่านผู้นำชุมชนของเฮา กำลังเจิม หน้าตาแก่ลูกแก่หลานเพื่อเป็นสิริมงคล มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เป็นมื้อที่ดี เป็นมื้อที่มงคล ได้จัดงานขึ้นมื้อนี้นะครับ
พวงมาลัยมีบ่ มีพวงมาลัยบ่
เอาว่าจังได๋ล่ะแม่
เออ คันมีก็จึงมาสวม พวงมาลัยมีบ่